We are the series
ไม่ใช่
เอาใหม่
อะไรเนอะ
เอาใหม่นะครับพร้อมกันนะครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
Perfect 10 Liners สายรหัสเทวดา
ไม่ได้เตรียม
เตรียมกันแล้วครับได้แค่นี้
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะผ่านมาครึ่งทางแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ครึ่งเทอมแล้วน้องเพิร์ธ
โอ้โห จริง ๆ ก็รู้สึกใจหายมากๆครับ เพราะว่าซีรีส์อะไรนะแบบใจหายแล้วเพราะมันเร็วมาเกินครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเร็วมากๆครับ แล้วก็พวกเราใกล้ปิดกล้องกันแล้ว
ครับ
ก็เหลืออีกคิวเดียวแล้วก็
สองจ้ะ
เหลือกันเหลือสองคิว
ไม่เหลือสอง
ผมว่าหนึ่ง
ใช่แต่พวกเราเหลือคิวเดียว
ไม่ ก็ไปคุยกันก่อนไหม
โอเคได้เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวผมแถลงไข
คุณไง
โอเค
มีบางคนสองบางคนหนึ่งครับ
ครับ
แต่ละคนคิวไม่เท่ากัน
ใช่
เพราะว่าบางคนก็แบบงานเยอะอะไรเงี้ยใช่เขาว่างแค่วันเดียวแล้วผมแบบตอบแทนน้อง
ใช่
อ่ะแล้วฟอร์ตอนมีกี่คิวครับ
ๆคิวเดียวครับ
เราก่อนของคู่เราแบบจบไปแล้ว
ครับ
ครับผม
เขาเรียกว่ารุ่นพี่ใหญ่
ครับก็เหลือคิวเท่าน้องๆทุกคนครับผม
ถ่ายนั่นถ่าย
ยังไม่จบ
ก็จบด้วยกัน ใช่ใช่ถ่ายคิวจบด้วยกันครับผม
ใช่
ถ่ายก่อนแล้วยังไม่ได้ปิดสักที
ของฟอร์ดบุ๊กแบบเป็นยังไงบ้างแฟนว่ายังไงบ้าง
โอ้
น้องอาร์ม
อ่า
ผมว่า feedback ดีมากครับ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 14 ก็เอ้ย EP 13 ที่ผ่านมาก็ดีมากๆเลยครับผม ซึ่งอันเนี้ยอยากจะฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากๆครับ ที่ให้การ support อย่างดี พวกเราก็ได้แต่หวังว่า EP 24 เนี่ย เราจะพาจูเนียร์มาร์กเนี่ย ไป 2 ล้านทวิตนะครับผม
บ้าเกิน
ผมว่าสองก็น้อยไปเอาสี่ไปเลย
มันล้าน
สี่เลยเหรอ
มันล้านมาทุกคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจูเนียร์เนี่ยอีคู่สุดท้ายเนี่ย EP 24 ต้องโถมนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นต้องพาเพื่อนผมไป 2 ล้านนะ เพราะว่าจริงจูเนียร์มาร์กเนี่ยรอมานานมาก2-3 ล้านไปเลยทุกคน เราไปด้วยกันเป็นแพ็ค เราจะไม่เดินอย่างเดียวดายนะครับผม
ครับ
อ่ะ
เออ
น้องมาร์คว่ายังไงคะ
เออพูดหน่อยมาร์ค
ก็ต้องขอบคุณเสี่ยฟอสด้วยนะครับ ที่ดันน้องมาร์คแล้วก็น้องจูนะครับผมฝากเสี่ยฟอสด้วยนะครับ
ครับ
ฝากตัวเองด้วย
อ๋อโอเคก็ฝากพี่ไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับผมก็จนถึง EP 24 เลยก็ฝากทุกคนด้วย
ฝากทุกคนด้วยครับ
แต่อย่าง EP ล่าสุดก็ล้านแตกไปแบบไกลมากนะคะ
ได้ฮะ
จะไม่ลุ้น2 ล้าน EP ก่อนเหรอ
อ่ะเป็นไงฮะ ความรู้สึกฮะ EP ล้านแรกแตกเป็นไงบ้างฮะ
ก็
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจมากๆที่ชื่นชอบพวกเราทุกๆคนนะครับ
ใช่
ในเรื่องแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับเขาทำเพื่อเราขนาดนี้จริงๆเขาแบบไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่บางคนแบบคอยดูให้เราทั้งวันทั้งคืนและต้องขอบคุณจากใจทุกคนมากๆที่ support แล้วก็รักพวกเราได้มากๆขนาดนี้ครับ
ใช่ครับ
อูบูมด้วยอูบูม
พี่บูมอะคะ
อูบูมอูบูม
EP ล่าสุดอะล้านแตกใช่ไหมครับก็ด่าพี่บูม
การโดนต่อยการโดน
ด่าพี่บูมไปแล้ว900,000ทวิตแล้ว
อ๋ออันนี้คือสร้าง acc หลุมขึ้นมาด่าหรือเปล่า
ด่าวาลิไปแล้วประมาณ900,000
อ๋อ
ไม่แต่ว่าพี่เพิร์ธคือ
ผมก็เฉลี่ยกับพี่นั่นแหละ
ผมโดนยับเลยคนละ450,000แล้วกัน
ผมเห็นเขาไปตัดไปเลยนะ ตัดเป็นอะไรนะลูกเขยอะไรสักอย่างหนึ่งลูกเขยเลยนั่นแหละโอ้โหขอโทษนะคน
มีอะไรจะบอกเขาไหมคะที่เขาด่าเราเยอะขนาดนั้น
ครับ ก็ต้องอย่าดูแต่ภายนอกครับ มันต้องดูเนื้อในนะจริงๆเขาเป็นคนเนื้อในดีครับ
แม่น้องเขาไหมแม่น้องกันเขาไหม
ผมว่า EP ท้ายๆแม่น้องกันก็น่าจะ
โกรธผมเหมือนเดิม
แม่ผมจับตาคุณจับตาดูคุณอยู่นะครับผม
ครับ
เอาหน้าคนเรามันผิดพลาดกันได้ครับ
ใช่
เออสาววายต้องให้อภัยนะ มันเป็นช่องของเรื่องเข้าใจ
ว่าเป็นแบบมีประสบการณ์มาก่อน
พูดมากประสบการณ์
แต่กินโจ๊กนี่ขยันพูดมือ
อ่ะ
พูดว่าไง
อูบูมลูกอูบูมลูกอูบูมลูก
ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ1 ล้านตามทวิตที่ผ่านมานะครับผมก็เอาจริงๆคือทุกๆคนในที่นี้ก็คือตั้งใจกันในการทำผลงานชิ้นนี้มากๆแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่พาเรามาถึง1 ล้านแล้วหวังว่า EP ต่อไปจะค่อยๆทะยานขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมว่ามันเท่านี้มันวุ่นวายเลยคนเยอะวุ่นวายจริง
EP ล่าสุดคุณไฟฟ้าเป็น MVP นะคะ
ครับ
เสียงชื่นชมฝั่งนี้เขาโดนด่า
พ่อไมโครเวฟพ่อไมโครเวฟ
อีก900,000
ตัวจริงอ่ะตัวจริงเป็นตู้เย็น
ตัวจริงก็เป็นไมโครเวฟ
ไม่ตัวจริงเป็นไปตู้เย็นค่ะ
ทำไมรู้ได้ไงจ๊ะ
เพราะคุณไม่อบอุ่น
กับคุณคนเดียวค่ะ
อ๋อ
คนอื่นไม่อบอุ่นกันทั้งนั้น
ยืนข้างประตูนี่เหงื่อแตก
เออ
เฮ้ยเอานวมไหม
ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มีตัวเปรียบเทียบ ทำให้
ทำให้ผมหล่อขึ้นมา
ทำให้พี่ไฟฟ้าเนี่ยดูดีขึ้นมาดีแต่พี่ไฟฟ้าเป็นคนดีจริงๆครับ แล้วจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยจะรอติดตามเอา
นี่
ใช่ครับ อย่างที่พี่ไฟฟ้าได้บอกไว้ว่า ไม่เกิดวิกฤตไม่เกิดวีรบุรุษนะครับผม
ถูกต้องครับ
พูดหน่อยสิ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
เออ
ก็ผมก็รอดูพี่ไฟฟ้าว่าจะอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟจริงหรือเปล่านะครับรอดูกำลังรอดูอยู่ ตอนนี้ก็ดูเขาผ่าน part อื่นไปก่อน
โอเค
แล้วพี่จูเป็นไมโครเวฟไหมครับ
ก็รอดูอยู่ไง
อ๋อ
เป็นไหมไม่หมายถึงว่าทุกวันนี้ในชีวิตจริงเป็นไหม
อย่าหยิกหลังอย่าหยิกหลัง
ในทุกวันนี้ในชีวิตจริงเป็นไหม
เป็นไมโครเวฟ
ใช่ครับนี่แหละรักกันครับเห็นไหมมาสู้จูคนเดียวนี่แหละ
อ่ะแล้ว
มาร์คปูนครับมาร์คปูนลูก
ถึงปอนแฟนจะจบจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมจะสปีดโบ๊ทไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็จะมาตามหลอกหลอนกันในทุกแน่นอนครับ
ตามหลอกหลอน
หลอกหลอนหลอกหลอนตามมา support เพื่อน
ก็หวานอยู่แล้วก็หวานต่อไปเรื่อยๆครับ
ผม
คู่คุณก็ข้างรักมาก
ครับผมก็ถ้าดูอาร์อาร์มเขาก็มาแรงแบบมาเร็วเนาะแต่แบบว่าเราก็แบบอาจจะเรือดำน้ำพุ่งไปก่อนอะไรเงี้ยผมใช่
อ่ะอย่าง เหลือพี่เพิร์ลกับซันต้าเหลืออีกกี่ EP อะ
ประมาณ3
ครับผมใช่
ประมาณ3แล้วจริงๆก็คือจะแซมต่อไปเรื่อยๆเลยครับยาวๆยัน24
คือจบ part ก็ไม่ได้จบ part พวกเราไม่ได้หายไปเลย
ก็โผล่ไปโผล่มา
ใช่
เราก็วิ่งเล่นกันหมดทุกคู่ครับทุกคน
เป็น feel ชแวบชแวบเลย
ชแวบ
ชแวบ
ตอนครบเนาะ รับแค่ตอนครบแล้วเนาะเราต้องเอาตอนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปส่งตัวละครทีเดียว EP 24เนาะทุกคน
ซึ่ง เราหลังจากนี้จะยังไงคะจะขมหรือแบบหวานละ ดีละ ไม่โดนด่าละ
ผมว่าได้ท้ายอะหวาน
ใช่
ผมว่าแม่ๆน่าจะกรี๊ดกัน น่าจะให้อภัยตัวโยธาเอง
พอมันคลายปมไปแล้วมันก็จะมี
ถ้าเราทำผิดเราโดนด่าเยอะมาก
วันเนี้ยครับบอกเลยว่า
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีสายกระซิบมา
ว่าไม่น่ารอด
ใช่เหรอ EP นี้ EP นี้
มีคนกระซิบมาแล้ว
จริงให้ดูเองดีกว่าแต่ผมว่าสำหรับผม
ไหนคะกระซิบคนนี้หรือเปล่า
คนนี้หรือเปล่า
จริงเหรอกิฟใช่ไหม
พี่กิฟใช่ไหม
พี่กิฟ
พี่กิฟพี่กิฟ
คือเพิร์ธมีอะไรจะบอกไหมคะว่าถ้าวันนี้คนดูดูแล้ว
อิน
อิน
จะทำยังไงกับเราได้
ทวิตเตอร์อโลนิวครับ
ไม่ได้เลยครับผม
ไม่ครับถ้าคนดูอินเนี่ยคนในโรงสามารถเดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ไปต่อยหน้าเพิร์ดได้เลยครับ หรือว่าฝากบุ๊กต่อยก็ได้ ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะครับ
อันนี้พี่บุ๊กรอโอกาสนี้อยู่
คือคนสามารถต่อแถวพอ
ตบตบตบเออ
พี่เพิร์ธเดินไปพร้อมได้เลย
หรือขึ้นไปโอบน้องกันก็ได้
ไม่เดี๋ยวงานเสร็จมี benefit อ่ะเพิร์ก็ระวังตัวไว้
เรียกคนเรียกคน
หมามุ้ยโรย
โอ้ทำไมหัวบวมๆตอนกลับบ้าน
โดนหยุมโดนหยุมอะครับผม
การทำงานกับพี่ดิวเป็นไงบ้างอะฮะ
โอ้ยน่ารักนะ
ใช่
พี่เบิร์ด
ผมชอบทำงานกับพี่นิวมากครับ
จริงครับพี่นิวเป็น
แกเพิ่งนินทาเขาค่ะ
พี่นิวน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
จริง
ใช่ครับ
ผม รักพี่นิวที่สุดในโลกเลยครับ
ใช่ครับไม่มีใครกำกับได้เท่าพี่กิฟต์แล้วครับ
ใช่ครับ ไม่มีใครบีบได้หน้าปังเราพี่กิฟแล้วครับ
อะไรนะ น้ำลาย
มองหน้าการยิ้มยิ้ม
คือน้ำลายหนึ่งที
กระพริบตาหนึ่งที
ข้างหลังโดนหยิกกันบ้างไหม
ไม่ก็มีบ้างครับ บางทีถ้าดื้อ
เอานะคะ มีอะไรระบายตอนนี้
ระบาย ระบายนะครับอ๋อระบาย
สามารถทำอะไร
หมายถึงเผาพ่วงกลับได้เลยเหรอครับ เราสามารถทำอย่างนั้นได้เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
ให้ใจต้องการเอาเลย
บุ๊กว่าไม่ดีนะครับ จะไม่มีงานเอานะครับ
แบบจ้องอาฆาตมากครับผม
ได้มาก
เหมือนแบบกองนี้คือคืนสนิทสนมมาก
สี่กันเกินไปครับ สี่กันเกินไปจนบางที
หนักเกินนะ
มันหนักเกินครับ มันเริ่มแก้กันเป็นงานหลักแล้ว แล้วก็ถ่ายเป็นงานรอง
เอาเวลาเข้าหน้าเซตจริงๆครับมีโดนแกล้งเหรอ
ก็โดนแกล้งบ่อยครับแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยฟอสมันก็เอากรรไกรมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะตัดผมแต่มันไม่ได้ตัดโดน
แหมยกตัวอย่างคนอื่นตัวเองอะตัวดีเลย
ตอนร้านบางออนอ่ะ
ไอ้เนี่ยตัวดีเลยจูเนียร์ชอบแกล้งเพื่อน
ฉันทำไม
ไม่ต้องพี่ตัวหนึ่งคนไม่เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่หยิกหลังกูอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้ใส่ร้ายใส่ร้ายมากครับท่าน
อยากให้มีกล้องอะไรนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวบุ๊กไปหาหมอแล้วครับผม
ไม่คือจริงๆก็คือทุกคนตอนแรกเรียบร้อยหมดครับ
ครับผม
ผมกับพี่จูก็คือเรียบร้อยมากแต่คือเขาเรียกว่ามีแบบพี่ชายคอยนำทางก็คือนี่
เอาพี่เลย
คนนี้โอ้โหอะไรนะฮะ
คือเขาเป็นคนพูดเองด้วยนะว่าเขาเรียบร้อยมาก
ต้องให้คนอื่นพูดเนาะ
อ่ะเรียบร้อยมากเลยยังไงต่อคะ
แล้วก็แบบเจอพี่บุ๊กบ่อยครับเพราะว่าแกมาเปิดกองนี้ก่อนเป็นแบบคนถ่ายคนแรกๆแล้วน้องๆทุกคนก็เลยซึมซับนิสัยพี่บุ๊กก็เลยเป็นแบบนี้
แต่จริงๆบุ๊กก็เป็นคนเรียบร้อยมาก่อนครับ แต่เมื่อบุ๊กเจอปูนบุ๊กก็เลยกลายเป็นอย่างนั้น
สรุป
คือผมได้จากนักแสดงอาวุโสท่านเนี้ยครับผม
อาวุโส
หยอกนะพี่บุ๊คหยอกหยอกหยอก
คนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าแกล้ง
ฟอส
เฮียเฮีย
คือยังไงล่ะคะ
ครับผม แกล้งผมมันไม่สนุกไง
เออ
เออถ้าไปแกล้งบุ๊กหรือแกล้งปูอะไรมันสนุกกว่าอะไรเงี้ย
แค่พี่ฟอสเขาต่อยกลับหรือเปล่า
เอาจริงนะผมไล่ไปตรงนี้แล้วผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอก
มีกล้องอะเก่งจังไอ้จูเนียร์
ก็มาสิมาสิ
อันไหนน้องแกล้งฟอสให้ดูทีหนึ่งอะ
มาสินี่กูหรือ
วันก่อนถามบอกว่ากล้าแกล้งไหมบอกไม่กล้ากลัวฟอสมันต่อย
กล้ามากกล้าแกล้งฟอสมาก
เขินเขิ
โอ้โหพี่จูแค่คำว่ากล้าเสียงยังสั่นเลย
ไม่แกล้งผมมันไม่หนุกอะไรอย่างเงี้ยเออผมในกองผมก็เป็นผู้ดูที่ดี
ใช่
เออแต่ผมมาชอบดูทุกคนเขาแกล้งกันมันสนุกดีผมมาดูโชว์
วันหลังเลิกดูแล้วมาห้ามเพื่อนบ้างนะ ไม่รู้ไหมกัน
ใครปวดสุดในกองคะพี่จำ
โอ้ย
อ่ะถามเสียงสวรรค์ดีกว่าอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะพูดมาอันดับหนึ่งใครพี่
พี่นิวป่วนสุดแล้วในกอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องอยู่
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเสียงสวรรค์
จูเนียร์
เนี่ย
จูเนียร์
เห็นไหมทุกคน
สองสองสอง
เอาดี
กสิบุ๊ก
ไม่ใช่เลยเพิร์ด
พี่นิวเพิร์ด
อ่ะเพิร์ด
ก่อน
เพิร์ดก่อน
อาจูยอมรับว่าจูหนึ่งอาจูยอมรับจูหนึ่งแต่ว่าเพิร์ดต้องเป็นแบบว่ารองจากจูนิดเดียว
เออเพิร์ดสอง
ครับ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยสุดละอ่ะ
อ่ะมีชื่อบุ๊กในนั้นไหมมีชื่อบุ๊กในนั้นไหมครับ
พี่นิวพี่บุ๊กนะ
เรียบร้อย
ครับผม
ปวดขนาดนั้นเหรอคะจริงๆอะ
ผมไม่ได้ปวดครับจริงๆแล้วมันได้มาจากเพิร์ดเยอะเพราะว่าเพิร์ดเป็นคนเริ่มหลายๆอย่างใช่ไหมเพิร์ด
จ๋า
เพราะเป็นสารตั้งต้นเหรอ
ไม่คือผมก็ทำตามพี่ชายครับเขาเรียกว่าแบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ไม่เราพูดกันเป็นแบบว่าข้อมูลนะอันนี้เป็นข้อมูล
fact fact อ่ะ
คือ คือผมมันไม่เคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนพอผมเข้ามาผมก็แบบเรียบร้อยสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับทีมงานทุกคนมาเรามาตั้งใจทำงานกันนะครับ แต่เพิร์ดเนี่ยเขาเคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนเขาก็จะมีความแบบรู้มุมรู้เหลี่ยมเขาสบายแล้วรู้ว่าตรงไหนเล่นได้ แล้วเขาก็สอนผมเล่นเขาก็สอนให้ผมหาจังหวะวิธีการเล่นผมก็เลยแบบอ๋อแกล้งได้อย่างนี้นี่เองอย่างนี้
เล่นทุกตรงเลย
ไปนี่เหมือนกันไปเรื่อย
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอส
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอสหน่อย
ครับผม
ยังไงคะเขาออก
คุณตอนนี้คุณมีแรงเอาคืนชาวบ้านยังไง
ไม่เคยมีใครแกล้งผมมาดิ
ไม่เขาถามเรื่อง
แต่ที่ป่วยสุขภาพคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อสุขภาพดีขึ้นครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ยอมรับว่าเป็นการท้องเสีย <laughs> ยาวนานที่สุด เออไม่เคยแบบ admit แล้วก็ออกแล้วก็ต้องไป admit ใหม่แล้วก็ออกแล้วก็ admit ใหม่
ทำไม admit เอา admit
ทำงาน
เออมันเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวเลยครับเหมือนตอนแรก admit รอบแรกแล้วคิดว่าหายแล้วอ่ะพอไปแบบใช้ชีวิตปกติ กลับไปตอนคืนมาอีกแล้ว10 รอบ ก็แบบก็ต้องเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับ ใช่
เขาบอกว่าจริงๆแล้วคือเขาบอกให้คุณไปโรงพยาบาลตั้งนานแล้ว
ดื้อฟอสดื้อครับ
เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไหวอะไรเงี้ยครับใช่เออจริงเพราะว่าปกติแล้วพื้นฐานไม่ชอบเข้าโรงพยาบาล ถึงจะมีประกันก็เหอะแต่ว่าเออเราก็แบบว่าไม่อยากเข้าอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้คือแข็งแรงดีแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้นก็เนี่ยสดชื่นเลยครับผมมีแค่กระเพาะเนี่ยที่ยังอ่อมๆอยู่นิดนึง <laughs> กินได้แค่ของอ่อนครับช่วงนี้ใช่แต่ว่าดีขึ้น
เตือนไหมคะว่าอะไรที่แบบทำได้อะไรที่แบบกินได้อะไรกินไม่ได้
หมอก็บอกว่าช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งซ่า กินอะไรที่มันนุ่มๆนิ่มๆไปก่อน เช่นข้าวต้มไม่ปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อแต่ก็ตอนที่คุณออกจากโรงพยาบาลรอบแรกคุณก็
ตอนแรกจะไปกินข้าวต้มแต่ข้าวต้มไม่ว่างผมก็ต้องมา
บอกให้ฟอสจองบอกให้ฟอสจองข้าวต้มนะฟอสเดินลงมาจากรถเฮ้ยโทษทีว่ะลืมจอง งั้นเดี๋ยวเรากินหม่าล่าแล้วกันเนาะเลยยิ้มเพราะพูดถึงหม่าล่ามาตั้งแต่แรกสุดละ
แล้วเป็นคนเลือกด้วยประเด็น
ใช่
แต่ผมกินซุปกระดูกหมูไงผมไม่ได้กินหม่าล่าผมกินหม่าล่าไม่ได้ แต่ว่าร้านเนี้ยเออเห็นบุ๊กกับพี่นิวไม่เคยกินผมก็เลยแบบเออภูมิใจนำเสนอให้ลองไปกินหม่าล่าดูอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนผมมากินเออ
แล้วใครเป็นคนสั่งน้ำหม่าล่า
ก็เป็นคนสั่งไงเพราะมันเป็น
อยากให้ลองอยากให้ลอง
มันเป็น signature ไงต้องสั่งอยู่แล้ว คุณไปกินร้านนั้นคุณไม่สั่งหม่าล่าคุณมาไม่ถึงนะครับเหมือนคุณมาประเทศไทยแล้วแบบคุณไม่ได้เดินพัทยา คุณไม่ได้ไปกรุงเทพสุขุมวิทอย่างเงี้ยคุณมาไม่ถึงเข้าใจไหมเออ
โอเคโอเคไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
ก็คือสั่งให้เขาแต่เราเข้าโรงพยาบาล
เออใช่ครับอ๋อ
ไอ EP 14เป็นไงบ้าง
EP 14ครับ
14 14ก็คือวันนี้ป่ะ
วันนี้ครับวันนี้
วันนี้วันนี้
เป็นโยธากันแล้วกัน
ครับผม
ก็
วันนี้นะครับเราจะได้เห็นนะครับการเอ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวดู spoil
เอา spoil แบบไม่ spoil น้องครับ
spoil แบบไม่ spoil ใช่ไหมครับก็วันนี้นะครับเราจะได้เห็น point หลักของคู่นี้ครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ใจ
เคลียร์ใจแต่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์จริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรค้างคาใจอีกไหมต้องรอดู
ครับ
ตีโยธาได้เลยไหมคะ
โอ้ย EP นี้ไม่ต้องเตรียมครับผม EP นี้โยธาน่ารัก
อ่า
โยธาน่ารักโยธาน่ารัก
กันก็น่ารักครับ
เออ
เหยื่อเล่น
หมดแล้ว
หันมาดูหน้าบูมหน่อยเลย
อะไรอ่ะ อยู่กันสองคนมากเมื่อกี้
จะมาเคลียร์กับเราด้วยไหมคะ
เออ
คุณก็คือหนึ่งใน
อะไรนะครับ
เรื่องก่อนเลย
อ๋อ
วันนี้ผมว่าผมจะอยู่เงียบๆดีกว่า
อ่า
จริงๆผมว่าผมก็อยู่เงียบเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็โดนว่ามาเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยก้าวทำไมใจร้อนจังเลยแต่ก็ช่วยไม่ได้เรารักแฟนไง
อันนี้
อ่ะให้ฝากแฟนๆเดี๋ยวต้องมาได้ชมร่วมกันแล้วค่ะ
เฮีย
EP นี้
โอเค ผมใช่ไหมโอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ่ะโอเคสามโอเคครับผม ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกับสายรหัสเทวดา Perfect 10 Liner นะครับ EP นี้นะครับ EP 14 แล้วนะครับ ก็มีถึงหมด 24 EP ครับก็ใครที่อยู่มาตั้งแต่ EP 1 นะครับก็ฝากด้วยนะครับ อยู่กันไปถึง EP 24 นะครับรับรองว่าสนุกจ้ำจนเข้มข้นแน่นอนนะครับผม
ครับเจ้มจน
ครับผม
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับทั้ง 5 คู่เลย 5 รสชาตินะครับ
อืม
อยู่ด้วยกันไปยาวๆเป็น 24 EP เลย ก็ดูได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 นะครับ แล้วก็2ทุ่มครึ่งพร้อมกันทาง VTV ครับผม
อ่า
วันนี้ฝากแท็กกันได้ด้วยเนาะ
ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Perfect 10 Liner นะครับ มี S ด้วยนะครับ EP 14 ครับผมวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
เราลุ้น2 ล้าน
โอ้ย วายเพียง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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมฝากอย่างได้ไหมฝากอย่างหนึ่งได้ไหมช่วงเนี้ย 2.5 PM อ่ะฝุ่นมันเยอะ เห็นแฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเนี่ย ครับผมอ๋อผมไออ๋อผมอ๋อผมอ๋อน้ำมูกเป็นเลือดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะว่าคือจริงๆวันนั้นอ่ะล้างจมูกครับล้างจมูกแล้วก็สั่งน้ำเกลือออกพอดีว่าเออมันมีก้อนเลือดติดมาด้วย
ครับ
ใช่พอดีว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับเออใครที่คิดถึงมาหาพวกเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนใส่แมสเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยมาหาพวกเราอย่างรวมงานรวมพลหลายๆงาน ทุกคนก็แบบเออไม่ใส่แมสกันก็เป็นห่วงสุขภาพก็อยากให้ทุกคนใส่แมสแล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากจริงๆก็ถ้าอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองครับพวกเราเป็นห่วงแค่นั้นเองครับใช่ใช่แค่อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับใช่เรื่องฝุ่น
ครับ
ขอบคุณครับ
มองตรงกลางก่อนเลยครับไป
เข้าใจ
ต้องมีไฟ